สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับสำหรับคำทำนายดวงตามตำราของไทยโบราณ วันนี้ผมจะขอทำนายดวงสำหรับท่านที่เกิดในราศีพิจิก จะเป็นการวิเคราะห์ดวงครับประจำปีพ.ศ. 2568 แต่ก่อนจะพบกับคำทำนายดวงครับท่านไหนที่เข้ามาเจอผมวันนี้ครั้งแรกอย่าลืมครับกดติดตามกด Subscribe ของทางช่องไว้ด้วยนะครับเพื่อที่คุณจะไม่พลาดสำหรับการรับชมคำทำนายดวงใหม่ๆรับพลังงานดีๆรับสิ่งดีๆจากทางผมแน่นอนนะครับ สำหรับหลายๆท่านที่ทักมาสอบถามผมนะครับเกี่ยวกับการ สนับสนุนทางช่องนะครับอยากจะสนับสนุนทางช่องผลักดันช่องนะครับเป็นส่วนหนึ่งของทางช่องนะครับง่ายนิดเดียวครับท่านแค่กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์คลิปที่ท่านกำลังดูอยู่นี้นะครับหรือถ้าหากท่านไหนนะครับที่มีการซื้อของออนไลน์อยู่แล้วนะครับผมได้ปักหมุดนะครับปักหมุดช้อปปิ้งนะครับก็คือลิงก์ไปที่ Shopee คลิกที่วิดีโอนะครับก็จะมีสินค้าให้ท่านเลือกนะครับพอท่านกดไปแล้วเนี่ยจะลิงก์ไปที่ Shopee นะครับแอป Shopee ท่านสามารถซื้อสินค้าอะไรก็ได้นะครับ ซึ่งสิ่งที่จะซื้ออยากให้ท่านซื้อสิ่งของที่ท่านแบบจำเป็นต้องซื้อต้องใช้นะครับหรือว่าซื้อเป็นประจำอยู่แล้วอันนี้นะครับก็จะเป็นการอุดหนุนผมอีกช่องทางนึงนะครับแต่ถ้าหากสินค้านั้นไม่ได้จำเป็นต้องซื้อต้องใช้นะครับก็ไม่ต้องกดซื้อนะครับหรือถ้าหากท่านไหนนะครับอยากกด Super Thanks นะครับหรือว่ากดขอบคุณนะทางคลิปเนี่ยก็สามารถกดได้ที่คลิปวิดีโอเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามารับชมคำทำนายดวงกันดีกว่านะครับ ดวงชะตาประจำปีพ.ศ. 2568 นะครับท่านที่เกิดราศีพิจิกได้แก่ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 23 ตุลาคมถึงวันที่ 21 พฤศจิกายนนะครับภาพรวมดวงชะตาในปีนี้นะครับต้องบอกเลยนะครับว่าดวงของท่านเนี่ยของท่านที่เกิดราศีพิจิกนี้นะครับ ปีนี้นะครับจะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้นะครับปีนี้ผมบอกเลยคือแค่ขอแค่คุณมั่นใจนะคุณทำได้แน่นอนนะครับการเงินก็มาแรงนะครับแต่ต้องมีสติในการบริหารจัดการให้ดีนะครับ โดยภาพรวมนะครับภาพรวมของท่านที่เกิดราศีพิจิกนี้นะครับคือปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงอีกปีนะครับแล้วก็เป็นปีแห่งการตัดสินใจครั้งใหญ่ตัดสินใจครั้งสำคัญนะครับคุณจะต้องจัดการกับความท้าทายนะครับหลายๆด้านทั้งด้านการงานการเงินและความสัมพันธ์นะครับแต่ในทุกความท้าทายผมบอกเลยว่ามีโอกาสแฝงอยู่เสมอนะครับการเปลี่ยนแปลงมักมาพร้อมโอกาสความท้าทายก็มักมาพร้อมโอกาสเหมือนกันนะครับหากคุณไม่ท้าทายเลยโอกาสก็ไม่มาหรอกนะครับแต่คุณต้องมุ่งมั่นนะครับและยืนหยัดนะครับ จะสามารถเปลี่ยนทุกวิกฤตให้เป็นโอกาสผมบอกเลยว่าเปลี่ยนได้แน่นอน 100% นะครับ เดี๋ยวผมจะขอเจาะลึกดวงแต่ละด้านนะครับ ไปที่ด้านการงานก่อนนะครับ ปีนี้การงานเด่นมากนะครับ แต่จะเด่นสุดๆเนี่ยในช่วงกลางปีนะครับ งานของชาวราศีพิจิกเนี่ยจะได้รับการยอมรับมากขึ้นนะครับ คุณอาจจะได้รับโปรเจกต์สำคัญ หรือเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับ แต่ต้องเตรียมตัวเพื่อเผชิญหน้ากับความกดดันจากผู้ใหญ่หรือเพื่อนร่วมงานที่คอยจับตามองคุณอยู่นะครับ สิ่งที่คุณต้องระวังเลยนะครับ การทำงานเนี่ยแบบหวังผลเร็วเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้คุณเกิดข้อผิดพลาดได้อันนี้ก็ฝากระวังไว้ด้วยนะครับ การพูดจาที่ไม่ได้รอบคอบนะครับ อาจนำไปสู่ความขัดแย้งนะครับ สิ่งที่จะเสริมหรือว่ามันหนุนได้เนี่ยคุณต้องวางแผนงานวางแผนการทำงานเนี่ยอย่างรอบคอบนะครับ ใช้สติปัญญาในการแก้ปัญหานะครับหมั่นเสริมดวงด้วยการทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง เช่นบริจาคหลอดไฟหรือเติมน้ำมันตะเกียง ก็อาจจะช่วยหนุนดวงคุณได้เพิ่มอีกทางหนึ่งนะครับ แต่ใดๆเลยนะครับ จะช่วยคุณอย่างมากเลยนะครับ ก็คือการวางแผนงานอย่างรอบคอบ และใช้สติปัญญาที่คุณมีอยู่ ที่ผมเชื่อว่าชาวราศีพิจิกเป็นคนฉลาดนะครับ เป็นคนปัญญาแหลมคมนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าคุณใช้สติปัญญาด้วยความรอบคอบเนี่ยจะแก้ปัญหาทุกอย่างที่เข้ามาได้อย่างแน่นอนนะครับ ดวงด้านการเงิน ปีนี้การเงินของชาวราศีพิจิกนะครับ ต้องการบริหารจัดการเนี่ยอย่างรัดกุมนะครับ คุณมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่นะครับ มา จากการลงทุนนะครับ หรือจากโปรเจกต์ที่ทำมาแล้วในปี 2567 นะครับ คือทำมาแล้วเป็นระยะเวลานานพอสมควรเนี่ย ในปี 68 นี้นะครับ จะเริ่มผลิดอกออกผล จะเริ่มให้ผลตอบแทนนะครับ แต่สิ่งที่คุณต้องระวังเลยอย่างที่ผมเกริ่นมาแล้วว่าต้องบริหารจัดการการเงินอย่างรัดกุมนะครับ การใช้เงินฟุ่มเฟือยหรือการลงทุนที่เสี่ยงเกินไปเลี่ยงได้เลี่ยงนะครับ การไว้ใจผู้อื่นในเรื่องของเงินทองอันนี้เลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับ อาจนำไปสู่การเสียทรัพย์ ที่มูลค่าเยอะๆได้นะครับ คือการที่เราจะไว้ใจคนเนี่ยเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยมันค่อนข้างยากมากๆนะครับ คุณต้องดูให้ดีๆนะครับ ไตร่ตรองให้ดีก่อนที่จะไว้ใจใครนะครับ เงินทองไม่เข้าใครออกใครนะครับ เราป้องกันไว้ก่อนดีที่สุดนะครับ ส่วนด้านความรัก ปีนี้นะครับ คนโสดเนี่ยมีเกณฑ์จะได้พบกับ คนใหม่ๆนะครับ จะได้พบกับคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่และก็จริงจังในการใช้ชีวิตนะครับ แต่คุณต้องใช้เวลาศึกษาดูใจกันพอสมควรนะครับ ถึงจะค่อยเพิ่มระดับความสัมพันธ์ลงได้นะครับ ส่วนคนที่มีคู่นะครับ ความสัมพันธ์ ในปี 68 เนี่ยนะครับ ต้องการการดูแลเป็นพิเศษมากๆ ปีนี้คุณอาจมีเหตุ ให้ต้องห่างเหินนะครับ หรือว่าอยู่ห่างไกลกันนะครับ หรือไม่เข้าใจกันอะไรต่างๆนานาเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ ดังนั้นการพูดคุยหรือว่าการสื่อสารเนี่ยควรให้น้ำหนักความสำคัญนะครับ แล้วก็ให้เวลา กับความรักบ้างนะครับพากันไปเที่ยวพากันไปรีแลกซ์บ้างนะครับสิ่งที่ผมอยากจะให้ระวังสำหรับคนมีคู่เลยเนี่ยนะครับอยากให้ระวังในเรื่องของความหึงหวงหรือการเขาเรียกว่าหยิบเรื่องเก่าๆมาพูดนะครับขุดคุยเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆในอดีตมาพูดเนี่ยนะครับมันจะเป็นจุดชนวนสำคัญหรือว่าจุดเริ่มต้นในการทะเลาะกันได้อันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ ส่วนดวงด้านสุขภาพนะครับสุขภาพของชาวราศีพิจิกในปีนี้นะครับคุณต้องดูแลตัวเองมากๆนะครับดูแลตัวเองอย่างใกล้ชิดนะครับอยากให้ระวังไว้ในเรื่องของอาการเครียดการเครียดสะสมจากการทำงานนะครับหรือปัญหาชีวิตนะครับแล้วก็ระวังในเรื่องของโรคเกี่ยวกับระบบประสาทกระดูกเช่นออฟฟิศซินโดรมนะครับ สิ่งที่จะเสริมดวงคุณได้ให้คุณแข็งแรงนะครับหนีไม่พ้นเลยหาเวลาพักผ่อนบ้างนะครับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับแล้วก็ออกกำลังกายออกเบาๆนะครับออกเบาๆถ้ามีเวลาก็ลอง ฝึกสมาธินะครับพาตัวเองออกมานั่งสมาธิมาฝึกสมาธิไปเดินจงกรมเดินในป่าหาเวลารีแลกซ์ผ่อนคลายสมองบ้างนะครับ สิ่งที่ จะ ขอฝากไว้เนี่ยนะครับ ของชาวราศีพิจิกเนี่ยผมขอฝากไว้4เรื่องเลยนะครับ เรื่องแรกเนี่ยนะครับอยากฝากเรื่องการวางเป้าหมายชีวิตเนี่ยอยากให้วางเป้าหมายให้ชัดเจนนะครับผมก็บอกอยู่ว่าปีนี้นะครับเป็นปีที่เหมาะแก่การสร้างรากฐานที่มั่นคงในชีวิตนะครับลองทบทวนเป้าหมายแล้วก็ติดตามความคืบหน้าของตัวคุณเองเนี่ยนะครับอย่างสม่ำเสมอนะครับอย่างน้อยเดือนละครั้งนะครับ2นะครับให้คุณลองฝึกจิตฝึกใจเนี่ยให้สงบด้วยปีนี้นะครับที่คุณต้องเจอกับอะไรที่มันท้าทายเนี่ยนะครับถ้าคุณฝึกจิตใจให้สงบนะครับอาจจะลองหมั่นสวดมนต์นะครับฝึกสวดมนต์ก็เป็นการฝึกสมาธิอย่างหนึ่งนะครับหรือว่าสวดมนต์เสร็จนะครับก็ลองนั่งสมาธิต่อสักหน่อยนะครับถ้ามีเวลานะครับลองไปฟังธรรมะนะครับลองไปฟังธรรมนะครับกับครูบาอาจารย์ที่ท่านเคารพนับถืออันนี้ก็จะเสริมพลังจงพลังใจได้เนาะนะครับเสริมพลังบวกได้นะครับเรื่องที่3นะครับก็อยากจะฝากเรื่องการเสริมพลังด้านการงานนะครับเสริมยังไงนะครับก็แค่ไปเพิ่มพูนความรู้ไปเรียนรู้ทักษะใหม่ๆนะครับอันนี้จะช่วยให้คุณโดดเด่นเหนือกับคู่แข่งหรือว่าเหนือกับคนอื่นๆได้นะครับเรื่องที่4อยากให้สร้างสมดุลในชีวิตส่วนตัวและก็งาน balance ให้ผมนิดนึงนะครับ balance ชีวิตส่วนตัวแล้วก็การทำงานนะครับเราจะมุ่งไปอย่างใดอย่างหนึ่งเลยอ่ะมันไม่ได้หรอกชีวิตคนเรานะครับงานก็ต้องทำนะครับชีวิตส่วนตัวก็ต้องแบ่งนะครับอย่าปล่อยให้ภาระงานที่หนักเกินไปเนี่ยกลืนกินเวลาส่วนตัวของคุณนะครับพยายามแบ่งเวลาให้ครอบครัวและคนที่คุณรักบ้างนะครับชีวิตคุณจะได้แบบมีความสุขนะครับสุขทั้งงานสุขทั้งความรักนะครับ Lucky in Love และ Lucky in Game ขอให้มันไปพร้อมๆกันนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าปี 2568 นี้นะครับชาวราศีพิจิกเนี่ยคุณต้องพร้อมจริงๆนะครับพร้อมทั้งกายพร้อมทั้งใจนะครับพร้อมที่จะรับการเปลี่ยนแปลงจริงๆนะครับขอเพียงคุณเชื่อมั่นในตัวคุณเองนะครับแล้วก็เดินหน้าด้วยพลังใจพลังจิตพลังใจอะไรต่างๆที่เข้มแข็งนะครับทุกความสำเร็จผมบอกเลยรออยู่ข้างหน้านะครับอยากให้คุณจำไว้ว่า ชะตาไม่ได้กำหนดเราไปทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ แต่ตัวเราเองนี่แหละจะเป็นผู้กำหนดชะตาให้ดีได้นะครับ และผมเชื่ออย่างยิ่งเลยนะครับ ว่าแฟนคลับผมเนี่ยเป็นคนดีอยู่แล้วนะครับ คิดดีทำดีพูดดีนะครับ หากท่านเป็นคนดีท่านจะดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีก ท่านจะรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ หากท่านไหนที่ฟังผมแล้วรู้สึกเหนื่อยท้อล้าไม่ต้องกังวลใจไปครับ อีกไม่นานเกินรอจะมีคนหยิบยื่นมือครับเข้ามาช่วยเหลือคุณ คุณจะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะครับ และสุดท้ายนี้นะครับ ผมขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกคนทุกท่านครับเคารพนับถืออำนวยอวยชัยอวยพรให้คุณประสบความสำเร็จ ร่ำรวยเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านภายใน3วัน7วัน ที่สำคัญผมขอให้คุณและครอบครัวครับ มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ อย่าเจ็บอย่าจน ขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมรับฟังสวัสดีครับ